โอเค มาดูที่ตัวโมเดลเรานะครับ ตอนนี้ผมมีพวกหลังคาอะไรไม่รู้เต็มไปหมด ผมซ่อนมันก่อน เรารู้จักการซ่อนวัตถุไหมการซ่อนวัตถุกดเลยครับ คือเราจะไม่ลบมันแต่ว่าเราซ่อนมันไว้ครับวิธีการซ่อนก็คือเลือกวัตถุที่จะซ่อนเนาะ ก็คือพวกหลังคานี้นะครับ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็ hide hide ตรงนี้แปลว่าซ่อนนะครับปึ๊บมันก็จะถูกซ่อนหายไปอย่างเงี้ย หรือว่าเราอาจจะอยากเปิดหลังคาอะไรเงี้ย เราก็ซ่อนหลังคาได้เนี่ยคลิกขวาแล้วก็ hide เงี้ยทีนี้พอเราจะเอามันกลับมานะครับ ก็ไปที่ edit แล้วก็ตรงนี้ครับ unhide un ก็คือไม่นะครับ ไม่ซ่อนอย่างเงี้ย แล้วมันจะให้เราเลือกว่าจะ unhide last ก็คืออันล่าสุด หรือว่า all ก็คือทั้งหมดที่ซ่อนไว้ก็คือกลับมาหมดอย่างเงี้ยผมเลือกอันล่าสุดแล้วกัน last นะครับอันนี้มันออกหมดเลยก็ทีซ่อนตรงนี้ก่อนปึ๊บ hide กลับไปทีนี้เราจะทำรูปด้านเนาะสังเกตว่าเรามีวิวอยู่สองอัน อันนี้จากครั้งที่แล้วนะครับวิวที่เป็นแปลนเนี่ยวิวอันที่หนึ่งนะครับวิวของแปลนอันที่สองอะไรเงี้ย มันก็ยังอยู่นะครับ เพราะเราเซฟเอาไว้ ผมปิดไปทีนี้รูปด้านนะครับ ก็หลักการคล้ายๆกับตอนทำแปลนก็คือเราจะเซฟมุมมองเหมือนกันนะครับทีนี้จะเอาด้านหน้าก่อนเนาะผมจะทำด้านหน้าก่อนแล้วกัน ก็มาคลิกที่ตรงพวกนี้ครับ เครื่องมือที่เป็นเนี่ยเครื่องมือวิวทั้งหลายเนี่ย ซึ่งตัวนี้เราไปเรียกมาจากไหนนะครับอีกทีนึงแล้วกันผมปิดไปไปเรียกเครื่องมือวิวพวกนี้มาจากตรงวิวนะครับ แล้วก็ toolbar toolbar ก็คือที่เก็บเครื่องมือทั้งหมดนะครับ แต่ว่าสังเกตว่าเราจะมีแค่ติ๊กแค่บางอันให้เปิดขึ้นมา อันนี้เครื่องมือทั้งหมดในโปรแกรมจะมีเยอะมากครับ แต่เราเปิดมาแค่บางอันเราก็ไปเปิดวิวขึ้นมา ก็คืออันรองสุดท้ายอันนี้นะครับเราติ๊กถูกขึ้นมาเห็นไหมครับมันก็ขึ้นมาเลย เราก็ close ปิดไปพอได้วิวตรงนี้มาปุ๊บ เราก็จับมันมาไว้ตรงไหนก็แล้วแต่เรานะครับ เลื่อนมันมาทีนี้ด้านหน้าเนาะผมลองคลิกตรงนี้ front ก่อนอันนี้คือด้านหน้านะครับ อันนี้ right คือด้านขวา back ด้านหลังอย่างเงี้ย มันจะมีพวกนี้ให้ แต่ว่าสังเกตมันจะเบี้ยวๆเห็นไหมทีนี้วิธีการที่จะให้มันไม่เบี้ยวนะครับ ตอนนี้มันมีความลึกอยู่ การที่จะให้มันไม่มีความลึกนะครับ เราไปที่ Camera นะครับ แล้วก็ตรงนี้ Parallel Projection ครับก็คือให้มันกลายเป็นภาพฉาย มันจะกลายเป็นภาพที่ไม่มีความลึก มันมีแหละ แต่พอมันเอียงๆเงี้ยมันจะกลายเป็น isometric เนี่ยถ้ามันตรงๆอ่ะเราลองกดตรง front นะครับปึ๊บครับมันก็จะไม่มีความลึก กลายเป็นรูปด้านนะครับอ่ะทีนี้พอเราได้แบบนี้ปุ๊บ เราก็เลื่อนเมาส์ให้มันอยู่ในเขาเรียกว่าตำแหน่งที่แบบพอดีอ่ะให้เห็นทั้งบ้านอย่างเงี้ย ใช้ตัวนี้ช่วยด้วยก็ได้เนี่ยตัว pan เนี่ยคลิกแล้วก็เลื่อนจับตำแหน่งมันนะครับ เสร็จปุ๊บพอเราได้มุมที่ต้องการแล้วเราก็ทำการเซฟมุมมองนี้เอาไว้นะครับวิธีการเซฟมุมมองก็คือไปที่ View นะครับ แล้วก็ Animation นะครับ แล้วก็ Add Scene นะครับปึ๊บมันจะถามว่าเราจะเซฟเป็นซีนใหม่หรือเปล่า หรือว่าจะอัปเดตสไตล์ของซีนนี้เป็นซีนกับซีนเก่าอะไรเงี้ย ให้เราเซฟเป็นซีนใหม่คืออันแรกถูกแล้วนะครับ save as a new style นะครับ แล้วก็ create scene ปึ๊บมันจะมาเป็นซีนที่3เห็นไหมครับ ที่มุมซ้ายข้างบนนะครับ อันนี้เราจะตั้งชื่อใหม่ก็ได้นะอ่ะผมลองตั้งชื่อใหม่แล้วกันคลิกขวานะครับ แล้วก็ rename ตั้งชื่อซีน3ใหม่เป็นด้านหน้าแล้วกัน ด้านหน้า จะได้ไม่งง ด้านหน้า แล้วก็ enter ปึ๊บนี่ต่อไปผมเอาด้านลองดูด้านขวาที่สวยด้านขวาไม่สวยเอาด้านซ้ายดีกว่า ด้านซ้ายน่าจะสวยกว่า ผมก็ view animation แล้วก็ add scene เหมือนเดิม ก็จะได้ซีนด้านซ้ายมานะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นด้านซ้ายแล้วกันจะลองสาธิตสักสองด้านเนาะด้านซ้ายนะครับเราลองกดตรงซีนนี้ซีนด้านหน้าปุ๊บเห็นไหมมันก็จะกลับมาให้ซีนด้านซ้ายปุ๊บนี่นะครับได้สองด้านทีนี้พอเราได้ตัวซีนพวกนี้เรียบร้อยเรากลับมาเป็นภาพตีบเหมือนเดิมก็ไปที่ Camera แล้วก็ Perspective เป็นภาพตีบเหมือนเดิมละทีนี้พอเราได้ครบแล้วนะครับ เราจะไปทำใน Layout แล้ว ทีนี้ก่อนจะไปทำใน Layout นะครับ ให้เราทำการเซฟก่อนหนึ่งทีปึ๊บเซฟก่อนเพื่ออัปเดตตัวเนี้ย Layout มันจะได้แบบตามการอัปเดตล่าสุดของเราอะไรเงี้ยทีนี้เราก็ไปเปิด Layout นะครับปึ๊บของผมเป็น Layout 2020 นะครับ เพราะว่าตัว SketchUp เป็น 2020 Layout ก็ติดมาด้วยกันนะครับ ตอนนี้ของใครมี layout บ้าง มีปะมีใครมี layout ไหมตอนนี้ เออเออเออคือคนที่มีอ่ะตอนที่จดลงสมุดอะไรเงี้ย ก็เปิดไปด้วยแล้วก็จดไปด้วยก็ได้ จะได้เห็นแบบหน้าตาของเครื่องมืออ่ะ บางคนอาจจะวาดภาพหน้าตาของเครื่องมือประกอบก็ได้อะไรเงี้ย วาดภาพแบบสัญลักษณ์ของมันอะสัญลักษณ์เครื่องมืออะผมเปิดโปรแกรมขึ้นมาครับมันจะมีหน้านี้ขึ้นมาก่อนเป็นหน้าแบบ welcome หน้า welcome อันนี้อธิบายครั้งที่แล้วแล้วนะครับ ถ้าใครดูคลิปแล้วนะครับ แต่ผมว่าน่าจะยังไม่ดูกันถูกไหม หน้า welcome มันจะเป็นการแบบว่าเหมือนสร้างทางลัดให้เราอะสังเกตว่ามันจะมีกระดาษมาให้เลือกเลย เผื่อว่าเราเจอกระดาษที่ใช่เลย ตรงนี้ก็เลือกเข้าไปได้เลยอย่างเงี้ย มันก็จะเร็วขึ้น หรือว่าจะมาเปิดไฟล์ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ มันจะมีไฟล์อยู่ หรือว่าอันนี้มีงานล่าสุดที่เราทำครั้งที่แล้วด้วย ขึ้นมาให้ด้วย อยู่ตรงนี้เลย คือมันจะให้เราเร็วขึ้นอ่ะ แต่ว่าจริงๆผมก็ต้องใช้นี่แหละ ใช้อันเก่านี่แหละ แต่ว่าผมจะปิดไปก่อนแล้วกัน เพื่อให้ดูหน้าตาก่อนอ่ะ หน้าตาของโปรแกรมก็ประมาณนี้นะครับ ขวามือจะเป็นแถบแบบพวกเครื่องมือในการแบบ modify งานอ่ะ ส่วนแถบเครื่องมือที่ใช้เขียนจะอยู่ข้างบนนะครับ เครื่องมือที่ใช้ในการแบบเขียนสร้างสี่เหลี่ยมสร้างวงกลม เขียนเส้นบอกขนาดใส่ตัวหนังสืออะไรเงี้ยจะอยู่ข้างบนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว modify เฉยๆทีนี้เราเปิดไฟล์นะครับ ก็ไปที่ไฟล์ แล้วก็ถ้าเกิดว่าสร้างงานใหม่เนาะเผื่อใครยังไม่ดูครั้งที่แล้วนะครับ สร้างงานใหม่ก็ new นะครับ แล้วมันจะให้เลือก template template ก็คือกระดาษนะครับ จะมีกระดาษอยู่หลากหลายนะอันนี้ถ้าเป็นกระดาษกราฟก็มีเป็นกระดาษที่เป็นตารางนะครับ ถ้าเป็น plain paper ก็เป็นกระดาษขาวๆธรรมดามันจะมีสามข้างบนอีกอันนี้ storyboard ก็จะเป็นพวกแบบเป็นช่องๆอ่ะ เหมือนคล้ายๆแบบการ์ตูนนะครับstoryboard แล้วก็ title block อันนี้จะเป็นกระดาษที่เหมือนกระดาษเขียนแบบ มันจะมีพวกแถบชื่ออยู่ข้างๆ หรือว่าบางอันแถบชื่ออยู่ข้างล่างก็มีอะไรเงี้ย แล้วแต่เราเลือกนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมข้ามเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าในคลิปเก่าก็มีอธิบายไปแล้วนะครับ มีลองเปิดเข้าไปให้ดูด้วยอันนี้ลองไปเปิดของเก่าดูได้นะครับ อ่ะผมปิดไปนะครับ เพราะว่าผมจะเปิดไฟล์เก่า Open ครับ ใช้ของอันที่แล้วแล้วกัน จะได้อยู่ในไฟล์เดียวกันไปเลย อันนี้มันถามว่า ครั้งที่แล้วเนี่ยเหมือนผมเซฟไม่ได้เซฟอันล่าสุด ไม่เป็นไร อันนี้ปิดไปก่อน นี่อันเก่านะครับ เป็นแปลนชั้นหนึ่ง